สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม War Thunder นะครับอันนี้ก็เป็น replay นะครับอันนี้เป็น replay ของผมเองนะครับกับการเล่น Puma ifv นะครับผม ก็มาปั่น Modify นะครับเพื่อที่จะไว้ทำรีวิวนั่นเองนะครับในวิดีโอนี้ก็อาจจะมี Simple Simple นะครับกับ trick เล็กๆน้อยๆแล้วก็ข้อดีข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับผมเดี๋ยวไว้จัดเต็มในช่วงการทำรีวิวแล้วกันนะ ก็ครั้งนี้นะผมมาจุด C นะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ยึดได้ง่ายครับเพราะว่าผมต้องการ อี เอ็กซ์ พี มาปั่นเอา Modify นั่นเอง ตรงนี้นะครับผมเข้ามายึด C เดี๋ยวผมจะให้คุณสังเกตเห็น ผมเล่น ผมหันหลังเล่นนะครับ กับ Puma นี่ อ่าเดี๋ยวเราออกมามุมมองตรงนี้ นี่นะฮะ คือตัวรถ Puma เนี่ย คือเครื่องยนต์เขาอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ เนี่ยฮะเครื่องยนต์เขาอยู่ด้านหน้าทีนี้มันจะมีปัญหา รถถังที่มักจะมีเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย เวลาเราเนี่ยเวลาเราเล่น แบบโผล่ไปยิงหรือว่าโผล่นอกกำแพงอย่างเงี้ยนะครับผม ปัญหาของรถพวกนี้ก็คือเครื่องยนต์เขาจะโผล่ไปก่อนนั่นเองนะครับ แล้วรถส่วนใหญ่จะตายเพราะถูกยิงเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ไฟไหม้ อย่างเช่นเมอร์คาว่าอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับผม ทีนี้วิธีการแก้ก็คือหันท้ายแต่ตัวรถพวกนี้มันก็มักจะมีคลังกระสุนที่อยู่ด้านท้ายตัวรถอย่างเช่นเมอร์คาว่าหรือสไตรเกอร์อย่างเงี้ยเขาก็จะมีคลังกระสุนที่อยู่ด้านท้ายตัวรถซึ่งมันจะเล่นลำบากนะเพราะว่ามันเป็นจุดตายถูกยิงนัดเดียวก็ระเบิดนะครับหรืออย่าง ifv บางคันก็จะเป็นพวก เอ ที จี เอ็ม นะครับที่จะเก็บไว้ ท้ายตัวรถเลยมันเลยจะเล่นหันหลังค่อนข้างยากนะครับผมแต่ Puma ifv ตัวเนี้ยมันไม่มี <laughs> ไม่มี เอ ที จี เอ็ม ทำให้ด้านหลังของเขาเนี่ย ท้ายตัวรถของเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับทำให้ ผมจะนิยมเล่นแบบ หันหลังเล่นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมไกลๆว่าผมโผล่ไปยังไงนะครับตำแหน่งที่เขาเห็น กับตำแหน่งที่ผมเห็น อย่างเงี้ยนะฮะคือมัน มันแทบที่จะปิดทั้งคันเลยนะครับ นี่นี่นี่มุมตำแหน่งนี้ก็คือฝั่งตรงข้ามโผล่มา นี่ฮะคุณ <laughs> เนี่ยคือมันจะยิงยากมากนะครับผมเพราะตัวรถผมโผล่ไปแค่นิดเดียวนะโผล่มาแค่ป้อมปืนแล้วก็ด้านท้ายตัวรถไม่มีอะไร นะครับแล้วก็ บี เอ็ม พี นะครับวิ่งมา เรียบร้อยครับสองคิว ประเดิม First Blood เลยนะครับ บี เอ็ม พี หนึ่งกับ บี เอ็ม พี สอง วิ่งมาพร้อมกัน นี้ผมเห็น ที ห้าสิบสี่ ก็ยิงปืนไปครับ พวกรถ main battle tank Puma ifv จะยิงยากหน่อย คือมันไม่มี เอ ที จี เอ็ม เหมือน อพวก ifv คันอื่นๆนะครับ ก็พยายามยิงปืนยิง track ไปครับ ตัดปืนตัด track ไป เท่าที่ทำได้ มี เอ ที จี เอ็ม ของ ไอ ที หนึ่ง ยิงมา แต่ ก็ ยิงไม่โดนเพราะว่า ifv เขามีตัวระบบ แจมนะครับ แล้วผมก็เล็ง เอ ที จี เอ็ม เขาให้ยิงไม่ได้ ผมเล่นมุมนี้สักพักหนึ่งนะ เพราะเป็นเป็นมุมที่แบบค่อนข้างอมตะเลย สำหรับ puma โอเคทีนี้ผมอ่าไม่เห็นศัตรูเขามากันแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่ง ผมจะมาอีกทางนึงนะครับ นี่เข้ามาเล่นตรงนี้ คืออยากจะเข้าไปตรง B ไม่ใช่อะไรนะ อยากจะหาตำแหน่งเข้าไปอ้อมไปตรง B ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ล่วงไป เป็น เอ เอช นะครับ มากับเพื่อนและเพิดหนึ่ง เล่นด้านข้างนะครับ ถ้าเจอพวกรถ main battle tank ยิงง่ายมาก แต่ถ้าเจอด้านหน้าก็ยิงปืนยิง track ไป อันนี้ผมเห็น ที ห้าสิบสี่ ด้านข้างอย่างนี้ก็เสร็จครับผม ง่ายๆ ผมพยายามจะ บุกเข้าตรง B นะครับ ยึด B รถ ไอ ที หนึ่ง พังไปแล้วนะฮะ ก็ยึดได้สบายๆ แล้วตำแหน่งนี้ผมจะโผล่ไว้แค่ปืนเท่านั้นนะฮะ คือปืนของเขาเนี่ยมันก็ยิงได้นะ เดี๋ยวผมให้ดู ตำแหน่งที่ผมโผล่ไป คือปืนถูกยิงได้แต่ มันมีระบบนิรภัยนะครับสำหรับ puma ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับ puma นะ คือกระสุนของเขาหมดก็จริงนะ แต่เขากดถังดับเพลิงแล้วก็ หรือไม่ก็กด smoke แล้วก็วิ่งไปที่ปลอดภัยแล้วก็ค่อยกดถังดับเพลิงก็ได้นะครับเนี่ย มันจะแบบยิงยากมากเลยโผล่มาแค่ปืน นี่นะฮะ แล้วตำแหน่งนี้มันยิงได้ด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมฮะ ผมก็ยิง ที สามสองไป แต่มันยิงไม่เข้าหรอก ก็ยิงปืนยิงแท็ก มันเป็น Heavy Tank ตัดปืนตัดแท็กไปนะครับ กวนประสาทเขาไป เท่าที่ทำได้ ตอนนี้ก็ยิงไปสามแล้วนะ ยึดฐานไปหนึ่ง assist ไปหนึ่ง อ่ะเพื่อนเราถูกยิงตรงนี้นะผมเพิ่งสังเกตเห็น ก็บุกไปทางครับ เพราะว่าฝั่งนี้ก็มีระเบิดสองคันละ เอ็ม สี่สิบเจ็ด นะครับ วงแหวนป้อมปืนค้างปืนพัง เนี่ยแล้วที่สังเกตเห็นก็คือปืน overheat ง่ายมากนะปืนร้อนง่ายมาก ก็อ้อมมายิงด้านข้างเอาครับ ชัวร์ๆเรียบร้อยครับ คิว สี่ ยึดฐานสอง มาเช็คดูมุมนี้นะครับเพราะว่าใน minimap ก่อนที่ผมจะวิ่งเข้ามา มันขึ้นโชว์นะแต่เขาถูกยิงตายไปแล้ว ลุยต่อครับ ระวังนั่นไง ลองทางขวามีกระสุนลอยมา ก็ spot ได้ก็กด spot ไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยแล้วผมก็เล่นด้านท้ายเหมือนเดิมนะ เนี่ยแล้วโผล่มาแต่ด้านท้ายเห็นไหมฮะเขายิงทะลุแล้วก็ระเบิดไป แล้วก็มีโฮลินะครับ อันนี้อันนี้นี่ยิงยาก ผมก็หลบออกมาเลย คือเมื่อกี้ผมถ้าผมเอาด้านหน้าโผล่เขาก็ยิงเครื่องยนต์ผมเรียบร้อย ตรงนี้นี่เขายิงปืนผมพังไปนะฮะ ก็หลบ เพื่อซ่อมปืน เขายังอยู่ตรงนี้นะครับแต่ผมสปอตไปได้ก่อนหน้านี้ เอ่อรอซ่อมปืนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคซ่อมเสร็จแล้วก็ หันท้ายเล่นครับ แต่การปรากฏว่าเขาไม่อยู่แล้วนะเขาหลบไปแล้ว ผมเห็นรถตรงนี้นะครับเป็นรถถังจีนก็เลยสปอตไปเมื่อกี้ อ่าเรียบร้อยครับ ได้ assist ที่ spot ไปตรงนี้เขาถูก เอ็ม อี สองหกสองยิงไปนะครับ ถูกยิงด้านหน้านะแต่ก็ไม่เข้าเป็น อ่าท้ายเจ็ดสิบสี่ ท้ายเจ็ดสิบสี่หรือ เอส ที บี นี่แหละไม่แน่ใจ อ่า เอส ที บี หนึ่ง เครื่องยนต์ก็ป้องกันไปนะฮะ แล้ว เรียบร้อย ยิงมานี้ก็คือโดนอ่า driver ตายนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์พังแต่ก็ซ่อมเสร็จละ เมื่อเทียบกับเกราะในฐานะ ifv Puma ก็ค่อนข้างเกราะหนาแต่ตัวรถใหญ่ อ่าเห็น spot อ่านี่ไงรถถังจีนที่ผม spot ไปก่อนหน้านี้ โอเคเรียบร้อยช่วยเพื่อนได้นะฮะ แต่ทีนี้จุด B เหมือนมีคนมาวิ่งยึดแล้วก็ออกไปผมก็เลยต้องวิ่งไปดูหน่อย แล้วก็ปรากฏว่ามีรถอยู่ข้างหน้าเป็น ที ห้าสิบสี่ นี่ฮะเจอ เอ็ม บี ที ก็ยิงปืน ยิงปืนแล้วก็เล็งแท็ก แล้วก็เรียบร้อยครับแปด kill นะครับผม assist ไปสองยึดฐานไปสอง อ่าแล้วผมก็ได้นิวเคลียร์แล้วผมก็ J out ออกไปเลย ทีนี้ อ่าจริงจังขึ้นเพราะว่า <laughs> ไม่ได้แข่งกับฝั่งตรงข้ามแล้วนะแข่งกับทีมตัวเองนี่แหละอ่าอันนี้มันเป็น replay นะมันก็จะแบบหลอนๆหน่อย ที่จริงตรงนี้มันจะเป็นสนามบิน <laughs> แล้วก็ตามสภาพแหละนะฮะ ดูสกอร์ฮะ อีกนิดเดียวอ่ะแล้วแคนเบอร่ามันอัตราการเร่งมันต่ำนะครับ แต่ max speed ความเร็วเขาสูงนะแต่กว่าจะ บินไปได้ถึงระดับนั้นอ่ะมันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม รีบบินไปเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งตรงข้ามนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างก็จะมีมิกเก้าแล้วก็ซูสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็จะมี เอส พี เอ ด้วยนะครับ เอ็ม สิบเก้า เอ หนึ่ง แล้วก็ แซด เอส ยู สาม สามสิบเจ็ดขีดสอง นะครับ แต่ตัวนั้นแบบ ไม่ใช่ตัวหนาๆเดี๋ยวตัวแบบอันตรายอ่ะอย่างมิกเก้าอ่ะมิกเก้าถูกเพื่อนเรายิงไปแล้วนะแต่ก็มีซูสิบเอ็ดอยู่ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยซูสิบเอ็ดพุ่งตรงมาหาแต่ทีนี้ฐาน B ก็ถูกยึด <laughs> ทำให้สกอร์หมดเร็วมาก ผมก็ต้องรีบละเพราะฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่ถูกยึดเลยนี่ฮะซูสิบเจ็ดก็บินมา นี่ ซูสิบเอ็ดนะไม่ใช่ซูสิบเจ็ด ผมก็ หลบนิดหน่อยก็พ้นไปละเพราะว่าเขาเร่งมาสูงเกินความเร็วเขาเยอะ หลบนิดเดียวก็รอดแล้วนะครับ ด่านนี้ เอส พี เอ จะยิงยากหน่อยนะเพราะว่าเมืองมันค่อนข้างเยอะทำให้ บินไปทิ้งระเบิดได้ไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็ต้องระวังในเรื่องเครื่องบิน ความเร็วเจ็ดร้อยแล้วฮะ <laughs> กับ สกอร์อีกนิดเดียวเนี่ยเพื่อนเรายึดฐาน B ไปแล้วคือมันต้องแข่งกับเพื่อนร่วมทีมอะไม่ได้แข่งกับฝั่งตรงข้ามเลย ต้องแข่งว่าจะไปทิ้งทันหรือไม่หรือสกอร์จะหมดก่อน <laughs> ผมก็เปิดที่ทิ้งโอ้ยมี เอ ที จี เอ็ม บินมา หลบไปได้นะครับ แล้วก็ลูกนิวเคลียร์ก็มาโดนปีกไปหนึ่งที เกือบจะ ไม่ลงพื้นละเกือบสกอร์หมดก่อน <laughs> แล้วก็ เรียบร้อยฮะ อันนี้คือ replay ซึ่งมันไม่โชว์ ถัดมาเรามาดูกัน ใน gameplay อ่า replay นะครับ อันที่สองนะครับ อันนี้นี่จะ มันค่อนข้างจะหลอนๆเลยนะฮะ replay ตัวนี้ <laughs> ดู อ่าช่องด้านล่างก็มีบอกแค่ถังดับเพลิงแล้วก็กระสุน คือประเด็นคือตัว replay ตัวที่สองเนี่ยผมไม่ได้กด save ไว้นะครับ ก็เลยได้ไปดู ต้องไปดู replay ผ่านเว็บไซต์ มันก็เลยจะหลอนๆอย่างนี้แหละ นะครับ โอเค เริ่มมาผมก็วิ่งเข้าไปยึด A เลยครับ ด้วยความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะสำหรับ Puma ifv ก็วิ่งเข้ายึดฐาน A ด่วน G แล้วก็เห็น ที ห้าสิบ ที ห้าสิบห้า นะ น่าจะ ที ห้าสิบห้า เอ้ย ที ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็มี Hellcat แล้วก็เรียบร้อย ผมพยายามเล็งปืนนะครับ แล้วก็ยิงแท็ก เขายิงมาไม่เข้า เป็น ที ห้าสิบห้า นะ ที ห้าสิบห้า ดูจากป้อม ด้านข้างมาครับ เป็น บี เอ็ม พี สอง เขายิงเพื่อนผมตายไป แต่ แค่แค้นให้สำเร็จนะฮะ เป็น บี เอ็ม พี สอง เอ็ม เรียบร้อย เริ่มต้นมาก็ assist ไปสามเลยนะครับ assist ได้เร็วมาก แล้วก็ยึดฐานไปหนึ่ง kill ไปหนึ่ง นี่ก็ต้องส่องดูก่อนนะครับ ในระหว่างการยึด ผมเห็นใน minimap ตรงนี้นะ แล้วก็ตายไป จุดนี้มันมองเห็นได้ยันฐานเกิดเลยนะครับ ใช้ thermal ส่อง ไม่เห็นก็ถอยกลับมา มาหลบหลังบ้าน เข้าที่ cover เอาท้ายออกนะ เวลาเล่น Puma พยายาม หันท้ายออก เห็นรถแล้วฮะ สองคัน ยิงคันหลังก่อนเป็น เอ็ม ยี่สิบสอง เรียบร้อย แล้วก็คันนั้นน่ะ ก็ยิงมาโดนคลังกระสุนนะครับ ก็คือกระสุนระเบิด แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เราอยู่ในฐานอยู่แล้ว ชิวๆครับ ก็แค่วิ่งหลบแล้วก็ เติมกระสุนใหม่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ได้ assist ไปห้าแล้วนะ แป๊บเดียวเองนะครับผม ยิงไปสองนะฮะ จุด B โดนยึดนะครับ ในตัวนี้ขึ้นบอกอยู่ จุด B มีรถอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องเติมกระสุน โอเค เติมเข้าหนึ่งแม็กแล้ว เดี๋ยวผมจะเติมอีก หนึ่งแม็กนะฮะ เป็นสองแม็ก เพื่อจะได้พร้อม นี้เดี๋ยวผมต้อง เร่ง speed หน่อย เพื่อความเร็ว โอเค เติมเสร็จเรียบร้อย บุกกับเพื่อนฮะ มีระเบิดหนึ่งมาด้วย เล่น Puma พยายามหันท้ายนะ เพราะว่าท้ายตัวรถค่อนข้างโล่งนะ คือหันท้ายนี้นี่หันท้ายตัวรถทีนี้แทบที่จะเป็นอมตะ เพราะมันยิงได้ยากเนี่ย ถ้าหันหน้ารถไปโผล่ไปหาศัตรูอย่างเงี้ยเขายิงเครื่องยนต์ได้ เวลาจะออกมุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แนะนำไม่หันท้ายไป พอเพื่อนเรามาเสริมฮะ ฝั่งตรงข้ามยึดทั้ง B ทั้ง C เนี่ยผม spot ไว้ให้อยู่นะครับ อยู่หลังบ้านตรงนี้ เขา smoke อยู่ เนี่ยเขาพยายามยิงอยู่ด้านหน้านะ ผมก็เลยอ้อมมาด้านข้าง เช็คอยู่ตรงแถว smoke อ่ะ อยู่ตรงนี้ เขาหันท้ายให้นะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ assist ไปหก คันนี้ assist ง่ายมาก ถึงแม้ว่าจะไม่มี เอ ที จี เอ็ม ไว้สังหารก็ตามแต่นะ แต่มันมี thermal ที่ค่อนข้างคมชัด มีทั้ง gunner แล้วก็ commander เลย ทำให้เรา spot ได้รัวๆนะครับ ทีนี้ผมสังเกตว่า เออ ฐานมันยังไม่ถูกยึด แต่แต่ผมเห็นแวบๆนะฮะ คือฐานมันยึดไม่ได้นะครับ แต่ก็ต้องสงสัยแหละนะครับว่ามีรถอยู่แล้วก็เห็นไปแวบๆเมื่อกี้ พยายามตามก้นไป ปรากฏว่าเขาก็ได้ยินเสียง <laughs> ตัวรถผมแล้วก็หันมาเผชิญหน้ากันพอดี เขายิงผม ตัวระบบยกปืนขึ้นลงมันพัง แต่ผมก็ยังยิงได้อยู่ ก็เลยเล็งปืนเขา แล้วก็เรียบร้อยฮะ ปืนเขาพัง พี ห้าสิบห้า เอ็ม หนึ่ง นะครับ แล้วก็พยายามยิงแท็ก อันนี้ผม skill พลรถนี่คือระระดับดาวทองนะครับ ซ่อมแป๊บเดียว ผมก็เลยพยายามยิงแท็ก โอเค พอยิงแท็กแล้วก็รอซ่อม สิบ วินะครับ ซ่อมแป๊บเดียว เนี่ย ซ่อมเสร็จละ แล้วก็บรรจงยิงครับ ด้านข้างเรียบร้อย คือถ้าเจอรถเมนเป็นแทงด้านหน้าอาจจะยิงยากหน่อย ก็ทำเหมือนผมแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ยิงแท็ก ยิงปืน แล้วก็ค่อยเก็บด้านข้าง ยึดจุด B คืนครับ ทีนี้ผมเห็น เอส พี เอ ตรงนู้นกำลังยิงอยู่ก็สปอตไป ยิงไปเป็นชิปเตนมาร์คแมนนะครับ แต่มันอยู่หลังพุ่มไม้ ซึ่งผมก็ยิงสุ่มๆไป ไม่รู้โดนหรือเปล่านะเนี่ยปืนของ Puma นี่คือร้อนเร็วมาก ยังโดนอยู่นะครับ ได้วงแหวนป้อมปืน เนี่ย <laughs> ผมจะพยายามหันท้ายเล่นตลอดเลย เล่น Puma ยิงสุ่มๆไป อ่ะ โดน นัดนี้เข้าเครื่องยนต์ไฟไหม้ แล้วก็เรียบร้อยฮะ ยึดฐานไปสอง คิวไปสี่ แล้วก็ assist ไปหก ทีนี้เพื่อนเล่นเฮลิคอปเตอร์นะครับลงจอด C ผมก็พยายามเล็ง หาดูแล้วก็เพื่อนที่เล่นเฮลิคอปเตอร์ยึดจุด C เนี่ยถูกยิงตายไปเป็น Type เจ็ดสิบสี่ยิงไปผมก็เลยพยายามหา Type เจ็ดสิบสี่ ที่อยู่ตรง C นะครับแล้วก็นั่นไง จะ A spot ได้อยู่นะเมื่อกี้ แล้วก็มุมตรงนี้ครับยิงได้ ไม่มีใครตายนะแต่ไฟไหม้แล้วก็โผล่มาอีกรอบ โดน loader แล้วก็ driver นะครับแต่ปืนเขายิงยิงได้อยู่ แต่นี่แหละฮะเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้าเป็นไง <laughs> ยิงไม่เข้านะครับผมแล้วก็เรียบร้อยฮะ ยิง Type เจ็ดสิบสี่เป็นรุ่น G นะครับผมแล้วก็อันเนี้ยตอนนี้ point ผมได้ สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งร้อยก็ยึดจุด C แต่คุณได้ยินเสียงปืนไหมฮะ Vulcan ฝั่งตรงข้ามครับ เอ็ม หกสิบเอ็ด ไอ เอ็ม หนึ่งหกสาม นะฮะ อ่าเนี่ยฝั่งตรงข้ามมี เอ็ม หนึ่งหกสาม สองคันเลยนะครับผมแล้วก็มี มิก สิบห้า นี่ผมก็เกิดนิวเคลียร์ครับ เออแต่ทำไมมันเกิดอยู่ข้างบนอย่างนี้ <laughs> มันจะร้อนๆอย่างนี้แหละนะสำหรับ replay ที่ดูผ่านเว็บไซต์ ถ้าหากเราแบบจบเกมไปแล้วลืมกด save replay ตรงหน้าเกมอ่ะ มันก็จะ ร้อนๆอย่างนี้แหละนะ เร่งเครื่องขึ้นไปครับเพราะว่าอัตราการเร่งเขาค่อนข้างต่ำแคนเบล่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับฝั่งผมก็ มีเฮลิคอปเตอร์สองนะครับแล้วก็มี เอ ยี่สิบหก นะไอ เอ ยี่สิบเก้า บี นะครับผม เอ ยี่สิบเก้า บี เขาเขายิงมิกสิบห้าให้นะครับยอดเยี่ยมมาก ทำให้ผมกังวลอยู่แค่ เอ็ม หนึ่งหกสาม สองคัน แต่มุมมุมนี้มันก็ บินหลบได้ค่อนข้างดีนะครับด่านนี้พุ่มไม้มันเยอะ ผมพยายามหักเนี่ยบินหักออกมาตรงแถวแถว C ตรงเนี้ยนะครับแค่นั้นก็ อ่า เอส พี เอ ก็มองยากแล้วนะครับโดยเฉพาะ เอ็ม หนึ่งหกสาม ที่มันไม่มี เรดาร์ค้นหาเป้าหมายนะครับและคันหนึ่งก็ถูกยิงไปแล้วด้วยเหลือแค่คันเดียว เอ็ม หนึ่งหกสาม มีแค่เรดาร์ tracking นะครับผม ตานี้ก็เลยบินชิวๆหน่อยนะครับไม่เหมือนตาตาแรกตาแรกนี้ต้องแข่งกับทีมเพราะว่าสกอร์มันใกล้จะหมดนะครับแต่อันนี้ก็ชิวๆสกอร์ครึ่งหนึ่งอะนะก็บินได้ทัน นิวเคลียร์แบบสองตาติดเลย <laughs> มี รถพยายามจะยิงนะ บินหลบๆไปเนี่ยผมพยายามเฉียงเข้าระหว่างกลางตรง B กับตรง C นะครับแล้วก็หย่อน เรียบร้อยครับ Puma ifv เป็นรถที่เก็บนิวเคลียร์ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ทำ Exit ได้ง่าย ยึดฐานได้ง่าย โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วกับ replay Puma นะครับ ก็ replay มันก็จะหลอนๆหน่อยนะครับ บางทีนิวเคลียร์มันก็ไม่โชว์อะไรอย่างนี้แหละนะครับผม มันก็เป็นปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติสำหรับ replay ของเกม War Thunder อยู่แล้วนะฮะ อยากจะให้มันปรับปรุงในเรื่อง replay อยู่มากๆเลยนะครับผม แต่ก็ได้แค่นี้แหละนะครับ โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับผมถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ